โอ้กล้วยนึ่ง น่าทานมากเลยคุณผู้ชม ลูกโตๆนะฮะบาดโอ้ยกล้วยแฝดกล้วยแฝด ว้าวห้ามพลัดพรากจากกัน ถ้าจะกินต้องกินคนเดียว เดี๋ยวเขาจะพรากจากกัน เอาลูกเดียวพอ โอ้ ไข่อะไรพงสุดา
เฮ้ยมันก็
อ๋อคุณผู้ชมดูไข่ ไข่ห่านใช่ไหมเนี่ย
ไข่เป็ด
เออ
ฮะเป็ดเทศนะนะ
ทำไมก็สร้างมันเพิ่นบัง
นะทานข้าวจ้าแดดร้อนจ้าเลยวันนี้
ไข่เป็ดเทศนะฮะ
มาเด้อมาเด้
นี
อ่ ไป
มันคืออะไร
อ้าวอันนี้ไม่ใช่นี่
ที่ก็ซื้อ
มันคือไอ้ไอ้นั่นน่ะ จิ้งหรีดนะคุณผู้ชม นี่นะข้าวดูข้าวนะฮะ
ดาด้าได้อะไรกินดาด้า
สวัสดีค่ะ มาตุ้มโฮมยามเช้านะคะ
ข้าวเป็นข้าว
มันมันอันนี้
เรานี่ไม่ต้องใส่
ดอกดินนะฮะ
ก็มันหน้าหนา
จานเลยนะ
ไปดูนะคะว่ามีเมนู
กะมันหน้าหนา
ระบบไม่
อะไร
ได้เป็ด
ต้องใส่จาน
บ้าง
นี่นะข้าวดอกดินนะฮะคุณผู้ชมนะ
เปลือกมันหน้าหนาได้เป็ดนี่นะ
หัวมันอยู่นี่ค่ะ
อืม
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 เนาะหนามาก
ค่อยย่านค่อยย่าน
อันนี้เจ
นี่นะคะ มีต้มไข่เป็ดนะคะ
อันนั้นไม่เจ
เราต้องรีบกินไม่งั้นมันจะปลุกเราตอนกลางคืน
มาจาก บ้านป้ายุพิน แล้วก็มีข้าวเหนียวดอกดินนะคะโอ้โหน่ากินมากเลยค่ะ
ถ่ายทางนี้ด้วยนะถ่ายทางนี้ด้วยนะ
แล้วก็มีแจ่วที่โป่งอันนี้คืออะไรคะ
แกงขี้เหล็กเจค่ะดู
โอ้ยแกงขี้เหล็กเจ
แกงขี้เหล็กเจ
นะ
น่าอร่อยนะ
ชิมไหมแอนชิมไหม
เอ็น
แอนชิมไหมแกงขี้เหล็กอุ้ยอร่อยแอนอร่อย
อันนี้น่ากินมากเลยแกงขี้เหล็กเจ
วันนี้มาเป็นหม้อเลย
อันนี้เอาลงก่อน
วันนี้เราก็จะไปเก็บดอกดินนะคะไอซินโอ้ข้าวเหนียว
เอฟ ซี บอกทำไมไม่
ข้าว
ดอกดินนะคะ
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาถ้วย
สวยมาก
ไปเก็บที่ไหน
มารองดีกว่ามันไม่อยู่
แจวฮะ
มันไม่อยู่
ไปเก็บที่ไหน
ที่น้ำตกไง
เดี๋ยวมันตีลง
อ๋อวันนี้เราต้องไปเกี่ยวหญ้าเนาะ
ใช้ถ้วยได้แล้วเหรอ
อ่าเพราะหญ้าหมดแล้ว
เอามารอง
อ๋อที่สระบัว
หญ้าลุง หญ้าลุงเสือภาษาสองกระสอบนะก็กินเมื่อคืนหมดแล้วนะครับวันนี้ต้องไปเกี่ยวหญ้า
นี่นะ ที่โป่งนะคะเอฟ ซี
ข้าวดอกดิน
ดอกดิน
อ้าวดาด้ามาแม่
แล้วก็จะไปเก็บดอกดินพา
ไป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 
เออเอาจานมาเพื่อนนะ
เอฟซี ไปตู
เป็นอะไร
บึงบัวนะฮะแล้วก็
ดอกดิน
เอาจานมาเพื่อน
นะลำธารนะน้ำใสไหลเย็นนะฮะ
ดอกนะ แล้วก็
ดาด้าวันนี้ใส่ขาสั้นไปเล่นน้ำตกไหมจ๊ะ
สมัยตะกี้บ้านเราก็มีกิน
หายากดีกว่า
เนอะ น่าสนใจนะ
เอาจานมาด้วยเพื่อเรากินข้าวนะ
ลงน้ำ
ในติ๊กต็อกอะ
เพื่อจาน
อันนี้เราคิดถึงสมัยเราไปทำงานก่อสร้าง
ลงน้ำเล่นน้ำฉ่ำๆเลย
นั่นเด็ก
วันนี้มันเป็นสีสัน
ใช่มันสวย
แต่สีประมาณนี้สวยดีนะ
อืมอร่อย
มันผสมใช่ไหม
ผสม อ่าป้าดาเขาแช่ไว้แล้วประมาณวันหนึ่งแล้วเขาจะนึ่งเย็นแต่พวกเราไม่ได้กินข้าวกัน
อืม อืม
อย่าชิดไปแช่ใส่ตอนเย็นมันก็เลยสีเป็นแบบนี้
กลิ่นมันยาก
อ่าไหนบอกว่าจะตื่นไปเก็บดอกดินไง
อืม
ก็นี่ไงเดี๋ยวจะไปกัน ไปทำไมแต่เช้ามัน มันไปปะตอมันเงาจ้าเนาะกู
สวยมากคุณผู้ชมนะฮะ ใส่พอนี้ใส่แบบนี้กำลังดีเนาะไม่ต้องเยอะมากนะ
มาคุณเสือ
ปีของอำเภอวานอน
มาประดา
แล้วก็ได้รางวัลนักวิ่งหน้าตาดีอันดับสอง
ไอ้พอเจ้าแกงเฮ็ดสามดอกบ่อยเนี่ย
ค่อยจะแกงเห็ดค่อยจะแกงเห็ด
โอ้
ค่อยไม่มีน้ำซด
ย
ได้รางวัลสื่อมวลชน
โอ้ไม่ได้ชอบน้ำไม่แล้ว
สนับสนุนกิจกรรมงานวิ่ง
อืม
เอาบ่มีน้ำซด
อันเฮ็ดเฮ็ดตัวนั้นก็มันแข็งแล้วแหละเฮ็ดอัน
อืมมันกินมีหมด
ป้าดาไปโปงโปงโปงออกแล้วก็แกงเห็ดแล้วก็ใส่โปงขึ้นตั้งอีกเนอะ
ไว้กินแบบสุก
แล้วมันจะฝาดไม่ใช่อะไรหรอกทำแล้วถ้ามันฝาดมันไม่แซ่บ
อยากกินก๋วยเตี๋ยว หมูใช่ไหม
อืม ดอกดินใช่ไหมน่ะ
นั่นบอกเดียว
ดอกดิน
สวยสวยเนาะ
ดอก
แป๊บ
ดิน
ฉันได้ยินแล้วว่านี่มันหมูอืมฮะ
เหมือนเหมือนดอกอัญชันเลยเนาะ
อืมเมื่อวานกินกรอบๆไม่ใช่เหรอ
อืม
อืม ถึงแล้วเมื่อวานเยอะแล้ว
อืมอืม
ไอ ตอนนี้อาหารทะเลไม่มีเนาะ
เป็นบ้างเถอะ
เว้นเว้นหนึ่งวันนะฮะวันนี้งดอาหารทะเล <laughs> งดอาหารทะเลหนึ่งวันนะครับ
นะแจ้วตัวนั้นอันนี้มันหลายวันแล้ว
อ้าวแล้วเอามาตั้งไว้ในโต๊ะข้าวเถอะเนาะ
เออ
เออนั่นแหละนี่กินอันนี้เนี่ยตำสดๆเนี่ย
ไม่เป็นไรแจว
บอกแล้ว
อืม
ยิ่งยิ่งอบนาน
จ่าจ่าบอกเห็นหน้าย่าปุ๊บย่า ทำเสียง
แจ่วกระโปก จ่าไปใส่แล้ว
ไปจ่ายน้องวัว
บ่
มันอมปังแล้วบัวทางท้อง
อืม นี่เหรอ
รู้สึกมันจะหงุดหงิดนะ
เออเหมือนหมูเลยนะ
มันกินจนแบบ มองไม่เห็นโครงสักที่อ่ะ
อืม
มันกินจนผิวมันหนังมันตึงไปหมดอ่ะ
เหมือนวัวชี้เลย
อืม
เกี่ยวหญ้าให้ทั้งวัน
อืม
หลังบ้านแอนนี่ตั้งแต่เอาวัวมานะ
โล่งแล้ว
ไม่มีหญ้า
มีเครื่องตัดหญ้า
ดีมาก
เป็นสัญญาอัตโนมัติ
เครื่องเครื่องตัดหญ้ารุ่นนี้ไม่มีบ่นด้วยนะ
ปกติจะแบบ
ไม่ต้องเติมน้ำมันน้ำมันไม่หมด
ทั้งวัน
แต่ต้นไม้ก็อันนั้นนะ
ต้นไม้ก็กิน
ต้นไม้มันก็กิน
อืม
มันจะไม่เหลือต้นไม้
เงาะเงาะ
อืม
ต้นเงาะต้นอะไรหมดเลย
อืมจะบอกว่าเงาะ ปีนี้ หวานเปลือกบาง
มันจะไม่กินย้อนโง่เข้าไปเนาะเออ
เริ่ม
แต่ประมาณสิบลูก <laughs> เงาะต้นเล็ก
กำลังจะพูดว่า
ที่บ้านยาชีบอก
เริ่มรับออเดอร์วันไหน
ที่บ้านยาชีบอกเอาเงาะแล้วนะ
มีสิบลูกโอ้ย
หลังบ้านแอน
ไอ้หนอ
หลังบ้านแอม
ไอ้มะม่วงอ่ะอร่อยมากมะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง
นึกว่าจะดกเหมือนลำไยอุตส่าห์จะบอก เอฟ ซี ว่าเริ่มรับออเดอร์
หมดแล้ว ลำไยก็มี ที่ปลูกไว้
มกรา แล้วก็อะไรต่อไปน่ะ
กุมภา
ก็เออแค่กุมภาก็จะเป็น มะขามหวาน ต่อไปน่ะ
มีนามีนาเมษา
เมษาพฤษภา
มีผลไม้กินทั้งปีนะประเทศไทย
อืม
ปีหน้าสิเป็นเท่าไหร่นอกปีหน้า
ขามหวาน
อ่ะดาด้าแกงเห็ดอีหลีสิ
มีน้ำซด
อืม ทำอะไรอ่ะ
ทำกับข้าวต้องมีน้ำซด
อ๋อ
แห้งๆมันไม่นี่เลย
ไม่เน้นกินแห้งเน้นกินน้ำฉ่ำ
แกไม่แล้วถ้ากิน
เดี๋ยววันนี้พาย่าขึ้นรถแล้วก็ทำ เอ็ม วี แอนอรดี
อืม
อืม
เปลี่ยนเปลี่ยนความตั้งใจ ของน้องได้บ่
เพลงแล้วเหรอ
มา
โอ้ตอนนี้ใน TikTok อันดับหนึ่งเลยนะ
มา
อืม
เอาเพลงเก่ามาร้อง
แต่ก่อนก็
ดังทุกเพลงเลย
ซูซี่ซู
อืม
เป็น
ซี่
เขาไปแต่ง
นักร้องหญิงที่เอาเพลงเก่าของคนอื่นมาร้องแล้ว
ดัง
ดัง อืม
อืม
ไม่มีใครทำได้นอกจากแอนอรดีอันนี้ยอมรับเลย
อืม
อ่ะมา
ได้หรอบอก
เพื่อนเพื่อนลุงรอยัง
หนูเคยเต้นแต่พี่เอาเขาไปรีมิก <laughs> เป็นเพลงแดนซ์
มีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่า มีความรู้สึกว่าเหมือนไม่ได้ฟังคนร้องเหมือนฟังน้ำยาปรับผ้านุ่มร้องเพลงมา
ทำไม
เสียงมันนุ่ม
เสียงนุ่ม
อืม
มันจะได้ยังไงเนาะ
เอารถ เอาเยอะคนนั้นก็เอาเลยแหละ
อ่าไข่แดงใครจะเอาไข่แดง
ไข่เนี่ยไข่แดงมันจะเยอะมากกว่าไข่ขาว
เอาเปรี้ยวเลย
อืม
มันอยากอ้วน
เราขอไข่ขาว
แกงกับปลาหมึกสามตัว
เอาทำอะไรนะ มีอาหารทะเลเหรอคนนั้นน่ะ
กว่าจะได้จะมา
โอ้
กว่าจะได้จะได้กินเราอิ่มแล้ว
ป้าดาถามว่าเอาได้ไหม
นี่ค่ะ เอฟ ซี นี่ระบบเราเรียบร้อย เรียบร้อยแล้วบอก
ที่บ้านนะ
ต้องไปเอาตารางมาขึ้นเจ็ดอันเลย
อืม
ที่บ้านนะเขาบอกว่าอะไรที่ของกินอยู่ในครัวห้ามถามไม่กินได้เลย
ใช่
อืม
อืมนั่นแหละ
วันนั้นพ่อยกับน้องชายกินข้าวเหนียวถั่วดำหมดหม้อแม่กลับมาจากนา ถามหาข้าวเหนียวถั่วดำ
ก็ครัวบ้านเราอะเนาะ
เออก็กลับมาเหนื่อยๆเนอะจากนาจะมากินข้าวเหนียวถั่วดำที่ทำไว้
เรียบร้อยดาด้ายังแกงไม่เสร็จ กินข้าวเที่ยง
หมดเกลี้ยงโอ้โห แม่บอก
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะเอฟ
ไอ้สองคนนี้มันกิน
ซี สวัสดี
น้ำจ้าจ้ามา
จ่าเอ็มเพิ่งมาโอ้โหจ่า
เดี๋ยวเขาโตเราอยู่
เป๊กกดให้หน่อยนะ ให้บ้านกดให้หนูหน่อย
อืม
กดเลย
นี่ก็ประมาณนี้ค่ะ
ประมาณไหนอ่ะ
ดูคลิปให้ห้านาทีขึ้นด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ประมาณนี้แหละ
อืม
ยังว่าจ้าจ้ามาแม่จ้าเพเพแล้วก็กินพบประดาเนาะ
เพราะว่า ใกล้กันหมดแล้ว เออ
ยาปอเทืองสวยมากอุ้ยเห็นไหมเสือ
จ้าขึ้นมาพร้อมประดาเด้อ
ตรงที่ เอ่อขอบขอบองค์หน้าหลังด้านหลังองค์ปู่เลย เห็นไหมเราอยากให้มันโชว์ตรงนั้นไงเราก็เลยโรยเยอะ
เมื่อเช้าโดนพี่แอนยิงไปหนึ่งนัด ตัดตรงหน้าออฟฟิศ
ฉันยิงเลย
คือยิงนัดหนึ่ง
ล็อกแป๊บนึงแล้วเหรอ
มืด ไหนมืด
เอาใจ
เห็นมันบ่
ไม่เห็นมอไซค์
เออมันอยู่ตะบุญละ
น่าจะอยู่นาพุ่นละ อากาศดีนะจะนอนยาวเลย
อากาศดีน่านอนยาวเหรอ
ที่เลย
บ้าน
เพาะหมู
บ้านลุงเจ้า มันไปนอนเฝ้า
นี่มันมันนอนหั่นหมูแล้ว
อิ่มแล้วอ่ะ
อันลุงเต้า
พี่เสือไม่ลองกินสักตัว
ยายยัง
ไว้ไทยง่วง ไม่ต้องออกข้อ
ขาดอะไรขาดชูรสเหรอ
สีชมพูอ่องต่องนะ แกงเห็ดใส่ปลาหมึก
แกงเห็ดใส่ปลาหมึก
อืม
เฮ้ยไม่เคยได้ยินไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
แกงทะเลลองซิมเบิง
โอ้แกงเห็ดทะเล
เออลองซิมเบิง
โอ้โหฝีมือดาดาหาเองแกงเองกินเอง
ข้าวดอกดิน
อืมกินกับข้าวดอกดิน
อืม
หาที่ไหนไม่